เนี่ยก็กินแต่อย่างเงี้ยแล้วมันจะไปดูดีได้ยังไง
ดูดีได้ค่ะ เพราะนี่คือสมูทโตะ อโลไฟเบอร์มิกซ์ ที่ หนึ่ง ซองมีไฟเบอร์มากกว่าสลัด หนึ่ง จาน
ฟังไม่ผิดหรอกครับ เพราะ Smooto Aloe Fiber Mix หนึ่งซอง มีไฟเบอร์มากกว่าผักสลัด หนึ่ง จาน หอม อร่อย ไม่มีน้ำตาล มีพรีไบโอติก ดูแลลำไส้และการขับถ่าย ง่ายๆ แค่ฉีก ชง ดื่ม วันละซอง ขับถ่ายดี พุงแฟบ ไม่ต้องเขม่ว ด้วย Smooto Aloe Fiber Mix สี่สิบเก้า บาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาใกล้บ้านคุณ